สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการปั๊มผู้ติดตาม IG แบบฟรีวิธีใหม่ปี 2024 กันนะคะ ขั้นตอนแรกให้เข้า Google แล้ว search หาคำว่า www.tumhai-social.com โดยสะกดแบบนี้นะคะ www.tumhai-social.com จากนั้นกดค้นหาแล้วเลือกเว็บไซต์tumhai-social.com เข้าไปได้เลยนะคะ เรียบร้อยแล้วกดคำว่าสมัครใช้งานแล้วกรอกข้อมูลทุกช่องเลยค่ะ ข้อมูลที่จะต้องกรอกนะคะ ก็จะมีชื่อผู้ใช้สามารถตั้งเองได้เลย ใส่อีเมลและรหัสผ่านเป็นตัวเลข 8 ตัว จากนั้นกดฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติแล้วกดสมัครใช้งานค่ะ หน้าต่อไปเราจะอยู่ที่หน้าของคำสั่งซื้อใหม่นะคะ หัวข้อแรกหมวดหมู่ให้เลือกคำว่าบริการที่เปิดให้ทดลองฟรี หัวข้อบริการให้เลือกคำว่าเพิ่ม ฟอล IG ฟรีนะคะ จากนั้นช่องใส่ลิงก์ก็ให้ใส่ลิงก์โปรไฟล์ IG ที่เราต้องการเพิ่มเข้าไป ใส่จำนวนแล้วกดส่งค่ะ แค่นี้เลยค่ะทุกคนขั้นตอนต่อไปเราก็ไปเช็คยอดที่หน้า IG นะคะ ดูว่ายอดเริ่มมีผู้ติดตามเท่าไหร่ สักพักหนึ่งก็กด refresh ค่ะ พอ refresh แล้วเราจะเห็นได้ว่ายอดผู้ติดตาม IG ของเรานะคะ เพิ่มขึ้นจริงด้วยค่ะทุกคน ถ้าใครอยากได้ยอดผู้ติดตาม IG ฟรีๆแบบนี้นะคะ เข้าไปได้เลยค่ะ ที่ www.tumhai-social.com สะกดแบบนี้นะคะ www.tumhai-social.com ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากไปกดไลค์ กดแชร์ และกดซับไปด้วยนะคะ